สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกคลิปนี้เราก็มาดูวิธีการทำโต๊ะหมู่จิ๋วนะครับด้วยอะคริลิก 4 มิลนะครับก็คือจริงๆแล้วเราจะใช้อะคริลิกกี่มิลก็ได้แล้วแต่เรานะครับถ้าเรามีวัตถุดิบอะไรอยู่เราก็เลือกใช้นั้นมาใช้ทีนี้แบบเราก็สามารถจะแก้ให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้เพราะว่าตัวแบบนี้เราทำด้วยตัวเองนะครับ ก็คือพูดถึงการออกแบบบางครั้งเราจะต้องมีการประหยัด อะคริลิกด้วยอย่างเช่นแบบว่าตัวนี้ออกแบบมาใช่ไหมครับ เวลาเราไปยิงเนี่ยเราก็อาจจะทำเข้าไปซ้อนลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับก็มันถูกออกแบบมาให้แบบว่าซ้อนกันเข้าไปทำให้เราแบบ ประหยัดครับประหยัดแผ่นอะคริลิกในการ เซตงานขึ้นมาด้วยนะครับเช่นอย่างเงี้ย2ชุดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะเข้าไปด้วยเราก็จะใช้ขอบเขตของแผ่นอะคริลิกแค่4 นิ้วคูณ 8 นิ้ว4คูณ8เท่านั้นเองนะครับก็สามารถทำได้1ตัวแล้ว ทีนี้ก็แล้วแต่ที่เราดีไซน์ขึ้นมา ก็คืออย่างเช่นว่าเราอาจจะดีไซน์ให้มันแบบ มีการแบบว่าสัมผัสกันชิดๆกันอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะ ใช้แผ่นอะคริลิกน้อยลงก็มีอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เราปรับเข้ามาอาจจะเป็นเข้าในฐานนี้ตัวนี้ไปเสียบกับตัวนี้เห็นไหมครับ ก็คือ เอาเข้าจริงๆก็บางทีเราประหยัดอะคริลิกไป ด้วยการแบบดีไซน์ถูกบีบกั้นด้วยตัวดีไซน์ที่ต้องการประหยัดแผ่นอะคริลิกใช่ไหมครับกลายเป็นงานเราไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าประหยัดได้ก็ประหยัดแต่ประหยัดไม่ได้เราถ้าเปลืองเราก็ต้องยอมเปลืองนะครับเพราะว่างานออกมามันจะได้ดูดีอย่างตัวนี้นี่มันจะเป็นงานที่แบบว่ามันเหมือนกันขาสี่ขามันเหมือนกันนะครับแล้วเวลานำมาประกอบเนี่ยมันก็ ตัวนี้ก็จะไปขัดกับตัวนี้นะครับรูตัวนี้ก็จะไปขัดกับตัวนี้คือขัดกันไปขัดกันมา พอดีพอดีนะครับทำให้เราออกแบบดีไซน์แค่2ชิ้นนะครับคือชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นขาแล้วก็ใช้ขาแล้วเราก๊อปปี้ขึ้นมา4ชิ้นแล้วก็ยิงนะครับทีนี้เราก็มาดูวิธีการออกแบบ อย่างเช่นเราต้องการออกแบบขนาดกว้าง3นิ้วโต๊ะของเรากว้าง3นิ้วเราขึ้นรูปมาก่อนนะครับแล้วก็3นิ้วก็คือ75มิลนะครับ75มิล พอเราก็กำหนดความสูงนะอย่างเช่นว่าความสูงเราอยากจะได้เท่าไหร่นะเราก็กำหนดไปว่าอาจจะเป็น25คูณ75นะครับเอ้ยผมจะผิด ตัวนี้นะครับ25คูณด้วย เอ้ย75 15นะครับอ่ะเราได้อย่างนี้ละเราก็ดูว่าเอ้ยถ้า25มันเตี้ยไปหรือเปล่าเราก็สามารถเพิ่มเติมได้เพราะว่าเราทำเองมันอิสระนะครับมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว ทีนี้เราก็มาทำต้นแบบของเขาก่อนก็คือแบบเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นลักษณะเหมือนขาสิงนะครับที่เป็นขาสิงมันก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นลักษณะแบบนี้มนๆนี้เข้าไปเสร็จแล้วตัวกลางนี่เราก็ใช้วิธีแบบ วาดเอา อย่างนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นขาตรงนี้ไปต่อขาตรงนี้ แล้วเราก็ได้ส่วนกลางที่เราก็จะเอาเรียกว่าเป็น ศูนย์กลางของเขานะครับ เราก็ใช้วิธีเอา สี่เหลี่ยมมา แล้วก็เพื่อนสมาชิก จับให้มันไป center นะ center กับตัว นี่มันจะมี midpoint ของมันเห็นไหมครับ มันจะ แบ่งครึ่งกันพอดีนะครับ ตรงนี้เราก็หยอดด้วย Smart Fill Tool หยอดเข้าไปนะ ดีแล้วก็ไป3ชิ้นเราก็ได้ตัวขาแล้ว แล้วเราก็ทำการเชื่อมนะครับ เชื่อม เชื่อมเรียบร้อยแล้วเราก็มา ได้ฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ เพื่อนสมาชิกก็ มาตัดนะครับ ผมก็ มาตัด node ที่ไม่จำเป็นออกจริงๆอ่ะไม่ต้องตัดก็ได้ แต่เราก็เพื่อความแบบว่าเรียบร้อย เราก็ตัดให้มันไม่มี node นะครับ ให้ node มันเรียบร้อย ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับขาสิงนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นแนวโค้งแล้วก็เป็นตัดตรงกลางนะครับ เราก็จับ2อันแล้วก็ combine ไม่ใช่ combine เวท เชื่อมรวมกัน นะครับ เราก็ได้ขาข้างหนึ่งละ ทีนี้ขาสี่ข้างมันจะซ้อนกันเนี่ย มันจะมีไอ้ส่วนตรงกลางของเขาก็คือที่เดือยที่จะไปเกี่ยวกับไปตัวต่อถัดไปเนี่ยก็คือ4มิลใช่ไหมครับ เราก็วาดสูตรวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เราจะกลับ จริงๆมัน4มิลก็จริง แต่ตัวมันจะต้อง เข้าไป ในตัวอื่น เราคิดเป็นเอาเป็น8คูณ8นะครับ8คูณ8ทีนี้เรามาจับ center เข้าไปที่ตัวหลักเนี่ย เราแตะ แล้วเราเข้าไปที่ mid point ของตัวนี้เห็นไหมมันจะมี mid point นะเพื่อที่จะให้เกี่ยวกับตัวนี้ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาจับ mid point ตัวนี้เหมือนกัน แต่กดนี่กดตัว control ค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับ เราได้อย่างนี้แล้ว ทีนี้เราทำไง เราก็เอาตัวนี้มาตัดกับตัวนี้ครับ ตัดเข้าไปเลย หน้าตัดหลังโชะนี่ครับ แล้วตรงนี้กับตรงนี้ทำอะไรเชื่อมกันนะครับ เชื่อมกันปุ๊บ เรียบร้อยแล้ว เราได้แล้ว ตัวโครงที่จะไปต่อกัน พอเวลาตัวที่มันจะไปต่อกันใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ถ้าเรามองจากด้านบนนะ เรามองจากด้านบนมันจะเป็น ลักษณะการเกี่ยวกันแบบนี้นะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ มันก็จะเกี่ยวกันลักษณะนี้ก็คือเหมือนกัน ในรูปภาพอ่ะเขาจะเป็นลักษณะว่าเขาจะตัวนี้มาเกี่ยวตัวนี้ ตัวนี้เกี่ยวตัวนี้ ตัวนี้เกี่ยวตัวนี้ ต่างคนต่างเกี่ยวกันนะครับ แล้วก็มีด้านบนที่เป็นเดือย ซึ่งจะไปรับขอบบนนะครับ รับขอบบน แล้วก็ เดือยก็ลักษณะเดียวกันนะครับ เราทำ8คูณ8อันนี้มันถ้าเป็นเพื่อนสมาชิกใช้อะคริลิก3มิลนะครับ ก็เป็น6คูณ6นะครับ แล้วก็เอา center มันมาต่อนะครับ แล้วก็จับ center เข้าไปที่ mid point เหมือนเดิม เพื่อให้มันตรงนะครับ แต่ตอนนี้มันจะกลายเป็น node แล้ว มันไม่ใช่ mid point เพราะมันเป็น เราเชื่อมกันนะครับ ทีนี้เราเชื่อมกันตรงนี้ปุ๊บ เราทำอะไรเชื่อมเวทเชื่อมเป็นตัวเดือยเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ งานของเรา ทีนี้เราพูดถึงการดีไซน์เราจะออกเป็นแบบว่าลายกระหนกไปเจาะฉลุ ลายพวก ตาประจำยามหรือว่าลายกระหนกหรืออะไรแบบนี้เราแล้วแต่เราก็เจาะเข้าไปนะในส่วนนี้นะมันไม่ให้มันกระทบกระเทือนกับตัวข้างบน เมื่อเราได้เซตตัวนี้แล้ว ทีนี้เราก็มาทำโต๊ะ มาทำฝาโต๊ะนะครับ ฝาโต๊ะด้านบนเนี่ย อันนี้ไอตัวนี้นะเวลามันต่อกันอย่างไอที่ผมต่อกันให้ดูใช่ไหมตรงนี้ถึงตรงนี้ 75 บวกด้วยความหนาของอะคริลิกอีก 4 มิลเป็น 79 ถูกไหมครับ เราต้องอย่าลืมบวกนะครับ อันนี้ก็เป็น เริ่มต้นด้วย 79 ก็ถ้าเพื่อนสมาชิกใช้อะคริลิกแบบตัว 3 มิลนะ เพื่อนสมาชิกก็บวก 3 นะครับ อันนี้ผมใช้อะคริลิก 4 มิลผมบวก 4 ถ้าใช้อะคริลิกบวก 5 ก็บวก 5 นะครับ แล้วแต่เราก็คือความหนาของอะคริลิกมาเชื่อมต่อกับด้านกว้างของตัวมันนะครับ 4 มิล อันนี้ก็คือ 75คูณ4เป็น 79 79คูณ79นะครับ อันนี้คือตัวโต๊ะด้านที่ข้างบนที่จะแปะลงไปบนตัวโต๊ะ ทีเนี้ย เรา ต้องการขอบมันก็คือถ้าเราทำตรงๆมันจะไม่มีขอบโต๊ะแบบนี้นะไม่มีขอบโต๊ะ ถ้าเราทำตรงๆไม่มีขอบโต๊ะเราตั้งตรงนี้เราจะได้จาก เส้นจากช่วงนี้นะครับ จากช่วงนี้ไปถึงช่วงนี้ จะได้ช่วงนี้เนี่ย มันจะยาวทั้งหมด 75บวก4นะครับ ก็คือจะเป็น 79 นะครับ 79 ก็คือเป็นขอบโต๊ะพอดีนะครับ ขอบโต๊ะ 79 พอดีเพื่อนสมาชิกดูนะครับ 79 มันล็อกพอดีเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวหนึ่งนะ ทีนี้เรา อันนี้เป็นขอบใช่ไหมครับ เป็นขอบ แล้วทีนี้ขอบเนี่ยจะต้องเข้าเนื้อมัน ประมาณ 4 มิลเพื่อเป็นความหนาของตัวมัน เราก็เอา 79 เนี่ย เราบวกด้วยคีย์บอร์ดก่อน บวกขึ้นมาทีหนึ่งแล้วเราลดเหลือ 75 นะครับ คูณ 75 เราบวกขึ้นมาเห็นไหมครับมันจะมีร่องเผื่อ อันนี้ เดี๋ยวต้องเช็คนิดนึง 75 คูณ 75 ข้างละ 4 อ๋อไม่ใช่ มันเพราะว่าข้างละ 4 นะครับ ที่จะมาชนเดือยก็คือ 2 ฝั่งนี้จะมีเนื้อของอะคริลิก ด้านละ 4 มิลถูกไหมครับ เราต้องบวก 8 นะครับ เพราะว่าข้างหนึ่ง 4 มิล แล้วก็ ลบไม่ใช่บวกลบ เรากดบวกที่คีย์บอร์ดนะครับ เป็นการเพิ่มวัตถุขึ้นมา 1 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้บวกเพิ่ม กดบวกที่คีย์บอร์ดเพิ่มมาอีก 1 ชิ้น แล้วตรงนี้ลดลงมาลดเท่าไหร่ลด 8เหลือ 71 นะครับ ผิดครับ เพราะว่ามันต้องบวก 2 ด้านนั่นเอง71 เรียบร้อยเห็นไหมเพื่อนๆที่มันจะเห็นมันต่อกันเป๊ะเลยอะ แล้วทีนี้อยากจะให้ขอบเขาหนาออกไปเท่าไหร่ล่ะ ขอบหนาไป 4 มิลนะครับ ให้ตามไปคลิกมันจะได้ดูสมดุลกัน 79 บวก 8 ก็เป็นเท่าไหร่ 87 นะครับ 87 เดี๋ยวเราต้องบวกมันก่อน เราต้องบวกไอ้ตัวนี้ขึ้นมาก่อน กดบวกที่คีย์บอร์ดคือสร้างเป็นอีกสี่เหลี่ยมอีกวัตถุหนึ่งเราบวกขึ้นไปนะครับ ข้างละ บวกเข้าไปคือข้างละ4ก็คือรวมกัน2ข้างก็เป็น8 8ก็รวมเป็น87มิลนะครับ87มิล ด้านบนก็87มิล เรียบร้อย ทีนี้เราก็มาทำเดือยที่จะวาง ทีนี้เดือยมันจะเท่าไหร่ล่ะ เดือยมันก็ต้องมาติดอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ เดือยมันจะต้องมาติดตรงนี้เราประกบที่ตัวนี้เลยนะครับ เป็นเดือยถูกไหมครับ เราก็ เท่าไหร่ล่ะ8นะครับ8คูณ4เนี่ยตรงนี้ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะเลย8คูณ4ที่จะเป็นเดือยมาเสียบตรงนี้ มาเจาะไม่ใช่มาเสียบ มาเจาะเข้ากับตัวขอบ นะครับ เราจับด้วย control นะ ล็อกระดับมันให้มันมาอยู่ตรงนี้นะเราได้ node หนึ่งละ ทีนี้ไอตัวที่อยู่ตรงปลายเนี่ย มันก็ต้องไม่ชิดตรงนี้ก็เป็น เพราะมัน-4ครับ ตรงนี้มัน4นะตรงนี้มันมาล็อกกระเดือยพอดี อันนี้จะเป็นแผ่นโต๊ะข้างบนใช่ไหมครับ พอเราได้หนึ่งปุ๊บเนี่ย ผมให้เพิ่มสมาชิกทำอย่างนี้นะครับ แต่เราย้ายจุดหมุนมาที่ center ของตัวสี่เหลี่ยม นะแล้วเราก็ เลื่อน ปุ๊บ คลิกขวาบวกนะครับ แล้วก็เลื่อนอีก ปุ๊บ คลิกขวาบวกเลื่อนอีก ปุ๊บคลิกขวาบวกนะครับ เรียบร้อยละแล้วเราก็ลบไอ้เส้นลำทิ้ง เราก็จะได้ตัวโต๊ะที่ไปตัวรูโต๊ะที่ไปเจาะ นะ combine เจาะ เรียบร้อยผมก็ได้ตัวโต๊ะที่จะไปเจาะคลิกละเมื่อเอานำไอ้ตัวเนี้ย ไปวางกับตัวนี้ปุ๊บมันจะล็อกที่เดือยแล้วมันก็จะเหลือขอบ4มิลตรงนี้ก็จะเป็นตัวต่อพอดีนะครับ ก็เป็นตัวต่อพอดี เท่านี้เองเราก็ทำได้แล้วโต๊ะแบบตัดโต๊ะอะคริลิก โต๊ะหมู่จิ๋วนะครับ โดยเราทำแค่ส่วนที่ทำให้มันล็อกกันนะครับ ก็คือ เราก็ทดลองถ้าเรากลัวว่าไปตัดอะคริลิกจะเสียอะไรเงี้ยเราก็ลองตัดกับวัสดุอื่นก่อนนะครับ อย่างเช่นเป็นกล่องเป็นฟิวเจอร์บอร์ดเงี้ยเราก็ตั้งหัวให้มันวิ่งเร็วๆหน่อย มันก็จะตัดสติ๊กก็ตัดไอ้บอร์ดที่เป็นพลาสติกได้เร็วขึ้นครับ ก็ต้อง test กันดูครับแต่ละวัสดุมันก็แล้วแต่หัวยิงนะครับ ว่าจะให้ยิงเร็วแล้วก็ความร้อนจะเอาเท่าไหร่ แล้วก็เวลาวิ่งต่อวินาทีให้วิ่งเร็ววิ่งช้ามันก็อยู่ที่ วัตถุดิบนะครับ ทีนี้เราก็ ได้ตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยเพื่อนสมาชิกก็รู้หลักแล้วใช่ไหมครับทีนี้เรารู้หลักแล้วถ้าเรายึดโต๊ะหมู่ที่ขนาด3คูณ3ก็คือ75มิลตัวเนี้ยแต่มันจริงๆมันจะยาวกว่ามันเป็น70มันเป็น87เพราะมันบวกตัวข้างๆอีกข้างละ4นะครับ จาก75ก็เป็น77นะ ทีนี้เรา ถ้าต้องการโต๊ะสูงล่ะถ้าเราต้องการโต๊ะสูง โต๊ะสูงเท่าไหร่อย่างเช่นเป็นโต๊ะหมู่7หมู่9ใช่ไหมครับเราก็ต้องทำโต๊ะสูงแต่เราอยากจะได้ขนาดเท่าเดิมเรา copy ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็มันเลื่อนตรงนี้ มาเลื่อนตรงช่วงขาสิงนะครับ จริงๆอาจจะเลื่อนช่วงขาสิงอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้าจะออกแบบใหม่ก็ออกแบบได้นะครับเนี่ย เลื่อนมาปุ๊บ เนี่ยมันก็ใช้ได้จริงๆมันใช้ได้แหละแต่ทีนี้เราอยากจะให้สวยเราต้องยกไอ้คู่นี้ลงมาด้วยไอ้ชุดนี้ลงมาด้วย เพื่อให้มันสมดุลกันเรายังคงใช้เดือยแบบเดิมได้แต่ทีนี้มันพอมันไกลมากขึ้นใช่ไหมครับเพื่อนสมาชิกเราก็มาเพิ่มเดือยเข้าไป เพิ่มเดือยยังไงก็คือ8คูณ8แล้วเราจับ center ไปที่ตัวนี้ให้มันล็อก พอล็อกเสร็จแล้วเราก็ กด Ctrl มันจะรักษาระดับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ ตัด ตรงนี้ เชื่อม เห็นไหมครับง่ายไหมครับ เราก็ได้โต๊ะหมู่ตัวสูงละนะเราก็ทำลดระดับ ต่ำๆกันลงมาแล้วก็ไอ้ตัวโค้งนี่เราอาจจะต้องมีการดัดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพื่อนสมาชิกก็ไปดัดเพิ่มเติมแต่ยังคงใช้ฝาโต๊ะตัวเดิมนะเพราะว่าเราไม่ได้แก้ เดือยข้างบนแล้วก็ความกว้างก็คือฟิกอยู่ที่75นะครับ ตรงนี้เราก็ อาจจะดัดแปลงเส้นให้โค้งสวยนิดนึงก็คือ เราดัดขึ้นไปให้มันโค้งสวยนะครับ แล้วเราก็ทำการ เชื่อมตัดตรงนี้นะครับ แบ่งครึ่งแบ่ง center ของมัน แต่นี่ต้องเป็น center ตรงนี้นะครับเราอาจจะต้อง วาดรูป สี่เหลี่ยมขึ้นมาให้เป็น center ของตัวนี้ เราวาดเป็น center ตัวนี้แล้วเราเอาเส้นเนี่ย มาชนกับ center ของตัวบอร์ดตรงกลางเห็นไหมครับเราก็จะได้สองฝั่งเท่ากันแล้ว ทีนี้เราก็มาดัด ดัดเส้นให้มันโค้งลงอีกนะครับ ทีนี้เราก็ หยอดด้วย Smart Fill Tool แล้วเราก็ยกออกมา แล้วเราก็กลับกระจก เชื่อม ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คืออะไร คือตัด ตรงนี้ให้เป็นเดือย ใช่ไหมครับ เราก็อยากทำยังไงล่ะ เราก็ อย่างนี้ก็ได้นะครับ วัด4 8 4นะครับ แล้วก็8นะครับ เราก็เอาตรงนี้ มาสัมผัสกับตรงนี้ พอสัมผัสเสร็จแล้วเราก็โยกตรงนี้ เรียบร้อย เราก็ได้เดือยแล้ว ก็คือใช้หลักการของมันตัวเนี้ยเข้ามา สัมผัสตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็โยก แทนที่จะเป็นเดือยให้เป็นเว้า เราเปิด snap ไว้มันจะเกาะของมันเองเรียบร้อย เท่านี้เราก็ได้โต๊ะตัวสูง ทีนี้เราจะทำอะไรล่ะ เราจะทำโต๊ะตัวขนาดเท่าไหร่แล้วก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วเราก็กำหนดความโค้งให้เขาสมดุลกัน อย่าให้มันเหมือนกับว่ามันดูแบบนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ อย่างนี้ไม่ค่อยสวย อย่างนี้สวยกว่านะครับ หรือว่าทีนี้เราก็ใส่พวกลาย ตาประจำยาม ลายกระหนก ลายอะไรเข้าไปแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราดีไซน์เลย ทีนี้เราก็ใช้แผ่นโต๊ะข้างบนเป็นแผ่นเดียวกัน เพราะว่าเรายึดขาจากตัวนี้มาเหมือนกัน นะครับ เพื่อนสมาชิกลองไปทำดูนะครับ แล้วใครติดขัดตรงไหนก็ สามารถพิมพ์มาสอบถามได้นะครับ เพื่อนสมาชิกจะใช้สูตรนี้นะครับ ไปทำแบบ โต๊ะสารพัดหรือว่าเป็น อะไรก็ได้นะครับ ที่มาถอดประกอบ ตัวนี้ก็คือมันสามารถทำอะไร มันถอดประกอบได้นะครับ เวลาเราส่งไปให้ลูกค้าอย่างทางไปรษณีย์เนี่ย เราพับพับพับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งเป็นแบนๆส่งไปทำให้กล่องของเราเล็กนะครับ แล้วโอกาสแตกมันก็น้อยลงเพราะว่ามันแบนๆนะครับ ใช่ไหมครับ เวลาเราส่งงานเนี่ยส่งง่ายนะครับ อาจจะแบบว่า ให้แถมหลอดกาวไปหลอดหนึ่ง เวลาเขาประกอบเสร็จแล้วก็ไปหยอดกาวตาม หมุดเชื่อมต่างๆ มันก็จะทำให้โต๊ะแข็งแรงขึ้นนะครับ มันก็เรียกว่าการโต๊ะถอดประกอบ โต๊ะหมู่จิ๋ว เป็นชุดเป็นเซตนะครับทำออกมาเลยเป็นตัวเป็นเซต แล้วก็อาจจะทำเป็นขาใหญ่ด้วยอะไรด้วยประกอบกันไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ใครมีปัญหาอะไรก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ เราก็ใช้หลักการของมันก็คือ snap แล้วก็วัดไซส์นะครับ แล้วก็ snap แล้วก็หมุนกลับกระจกอะไรเงี้ย เราทำได้ ออกแบบได้แบบดีไซน์ได้เป็นของเราส่วนตัว ไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานะครับ ก็สามารถจะเรียกว่าสร้างงานได้ เรื่องอย่างไอ้โต๊ะข้างบนเนี่ย นะครับ เราอาจจะเจาะได้ เจาะเป็นรู เป็นยูสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ทำตัวงอลงไปนิดหนึ่งไว้วางพระเครื่องนะครับ ให้มันแบบว่าวางลงไปแล้วดี อาจจะทำแบบเป็นพวกโค้งนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าพอเราเจาะรูใช่ไหมครับ อย่างเช่นว่าเราเจาะรูเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ พอเจาะรูเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราก็ทำตัวพับนะครับ ทำแบบอะคริลิกพับลงมาอย่างนี้ครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วก็เชื่อมนิดนึง แล้วเราก็จะให้เหมือนว่าวางตัวเหรียญพระลงไปปุ๊บเนี่ย วางไปได้ มันก็จะโชว์เป็นเหรียญพระตั้งขึ้นมา อันนี้เนี่ยมันแล้วแต่ดีไซน์เลยนะครับ เราก็ลองดูเพราะว่ามันต้องวัดองค์พระด้วย เพราะเป็นถึงจะทำไซส์ได้พอดีพอดีองค์พระจะเป็นว่า โต๊ะหมู่จิ๋วสั่งตัดนะครับ ก็คือว่า มีพระเครื่องมาให้เราด้วย แล้วเราก็ กะตำแหน่งให้พอดี แล้วก็ทำแท่นรองแท่นวางให้มันพอดีพอดีกับ ตัว องค์พระ อาจจะไม่ต้องทำ3คูณ3ก็ได้อาจจะเป็น3คูณ1.5 นิ้วอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นโต๊ะหมู่ 7 หมู่ 9 อะไรแล้วแต่เราทำได้หมดเลยนะครับ ลองทำกันดูครับ ติดขัดตรงไหนก็พิมพ์มาสอบถามนะครับ ขอบคุณครับ